Six Dimension ฝากกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ เลขา ยู เอ็น เตือน สงครามนิวเคลียร์อาจเกิดขึ้น เดี๋ยวเล่าให้ฟังมีคำตอบครับ นายอันโตนิโอ กูเตเรส เลขาธิการสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น ชี้ว่าจะไม่มีผู้ชนะในสงครามยูเครน เพราะจะมีแต่คนแพ้ และอาจบานปลายกลายเป็นสงครามนิวเคลียร์ก็ได้นะครับ ซึ่งผู้ที่นำเสนอบทความนี้นะครับก็คือเว็บไซต์ Russian Today หรือ อาร์ ที ซึ่งเป็นสื่อของทางการรัสเซียรายงานว่านายกูเตเรสแถลงนอกห้องประชุมคณะมนตรีความมั่นคง ยู เอ็น เมื่อวันจันทร์ตามเวลานิวยอร์กว่าสงครามในยูเครนที่ทวีความรุนแรงอยู่ในขณะนี้ไม่ว่าจะเกิดขึ้นโดยบังเอิญหรือการจงใจจะเป็นภัยต่อมวลมนุษยชาติ โอกาสที่จะเกิดสงครามนิวเคลียร์ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่มีใครคิดมาก่อน ได้กลับมาเป็นเรื่องที่สามารถเป็นไปได้จริงแล้ว นายกูเตเรสเตือนเรื่องนี้หลังจากประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียยกระดับกองกำลังด้านการป้องกันที่มีอาวุธเชิงยุทธศาสตร์หลากหลายประเภท ครอบคลุมทั้งอาวุธนิวเคลียร์และอาวุธทั่วไป ขึ้นเป็นกองกำลังพิเศษเมื่อปลายเดือนก่อน เป็นการยกระดับที่นายกูเตเรสมองว่าน่ากลัวและน่าสยดสยอง เลขาธิการ ยู เอ็น กล่าวด้วยว่าสงครามนี้จะไม่มีผู้ชนะ จะมีแต่คนแพ้และจะลุกลามไปยังเศรษฐกิจโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศกำลังพัฒนาที่จะได้รับผลกระทบเป็นพิเศษจากราคาอาหารที่แพงขึ้น เพราะรัสเซียและยูเครนผลิตน้ำมันดอกทานตะวันมากถึงครึ่งหนึ่งของโลก และปลูกข้าวสาลีหนึ่งในสามของโลก อาร์ ทียังรายงานด้วยว่าบรรดาผู้รู้และนักการเมืองในยุโรปและสหรัฐกำลังกดดันให้องค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้นะครับประกาศห้ามบินเหนือน่านฟ้ายูเครน เพื่อเปิดช่องให้ยุโรปและสหรัฐสามารถยิงเครื่องบินรัสเซียในน่านฟ้ายูเครนและนำชาติมหาอำนาจนิวเคลียร์มาเผชิญหน้ากันอย่างเปิดเผย จนถึงขณะนี้ผู้นำในนาโต้และสหรัฐยังไม่ยอมเข้าไปเกี่ยวข้องกับสงครามนี้โดยตรง ตราบใดที่สมาชิกนาโต้ยังไม่ถูกโจมตี อาร์ ที กล่าวถึงการที่รัสเซียใช้ปฏิบัติการทางทหารกับยูเครนในเดือนกุมภาที่ผ่านมาว่า ประธานาธิบดีปูตินยืนยันว่าเป็นการขจัดนาซีและปลดอาวุธประเทศเพื่อนบ้าน และสร้างความมั่นใจว่ายูเครนจะไม่เข้าร่วมนาโตโดยมีขึ้นหลังจากที่ทั้งสองประเทศเผชิญหน้ากันมา เจ็ด ปี จากเรื่องรัสเซียกล่าวหายูเครนว่าฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในแคว้นโดเนส และแคว้นลูฮันที่พูดภาษารัสเซีย ก็มีคนมองถึงความเป็นไปได้แล้วนะครับ ที่ว่าจะเกิดสงครามนิวเคลียร์ขึ้นมาจริงๆนะครับ ซึ่งก็ขอให้อย่ามันบานปลายไปถึงจุดนั้นเลย ในความเป็นจริงแล้วนะครับ รบกันก็ไม่ควรที่จะรบกันอยู่แล้วนะครับ โลกปัจจุบันนี้ แล้วยิ่งถ้าต้องกลายไปเป็นสงครามนิวเคลียร์นี่ ที่ต่างฝ่ายต่างแค่กดอาวุธกันนะครับ กดปุ่มปุ๊บ ก็บึ้มประเทศฝั่งตรงข้ามได้เลยนะครับ แม้ว่าเราจะไม่ได้เป็นเป้าหมายโดยตรง แต่ว่าผลกระทบจากรังสีนิวเคลียร์หรือฝุ่นกัมมันตรังสีเนี่ยก็จะกระจายไปทั้งโลกแน่นอนนะครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นกันยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับผม และก่อนจากกันไปนะครับ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe Like Share และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดเวลาเราลงคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ทางช่อง ซิก ดี หรือ Six Dimension ยังมีคลิปดีๆอีกมากมายให้คุณได้รับชม รับฟังกันนะครับ ลองมองดูด้านข้างถ้าคุณดูจากเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ และลองเลื่อนลงดูด้านล่างถ้าคุณดูจากมือถือนะครับผม หรือจะกดที่หน้าจอที่มีไอคอนของเราโผล่ขึ้นมาตอนนี้เลยก็ได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและรับฟังกันครับ สวัสดีครับ